สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องคนริมโขง Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ ประกอบซิลิโคนนะครับผม นะครับ ตอนนี้คือซื้อซิลิโคนมาเพื่อจะมาประยุกต์ใช้ในการ ปะหลังคารั่วนะครับ ฝนหยด เขาบอกว่าทำได้ก็เลยจะลองดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราซื้อตัวนี้มานะครับ ผมซื้อมาในราคา 90 บาทนะครับผม 90 บาท เป็นซิลิโคนสีดำนะครับ เนี่ยก็เป็นมาแบบนี้นะครับ เปิดฝาออกไปนะครับ ก็จะมี จุกปิดอยู่นะครับ คือตรงนี้เราต้องตัดนะครับผม ส่วน ฝาตัวนี้มันทะลุแล้วนะครับ รุ่นนี้ไม่ต้องตัดนะครับผมนะครับ ทีนี้ก็ ก่อนอื่นนะครับผมจะมา พาท่านผู้ชมนะครับ ดูว่า เราต้องใช้อะไรประกอบนะครับ ผมซื้อตัวนี้มาด้วยนะครับ เขาเรียกว่าตัวยิงซิลิโคนนะครับ เพื่อจะ ยิงตัวนี้ออกไปนะครับผมนะครับ มาดูวิธีกันว่าผมจะ ถอดยังไงนะครับ ตอนนี้คือมันไม่ออกนะครับผมนะครับ ให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ ผมกดตรงนี้แล้วใช้มือดันเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะหลุดออกมาเลยนะครับ เมื่อเราปล่อยมันก็จะไม่เข้า มันก็จะดันกลับได้แต่ว่า เรากดมาอย่างนี้ไม่ได้นะครับผม เอาใหม่นะครับ ก็มันเป็นอย่างนี้นะครับผมมันแน่นมากเลยตอนแรกก็เกาก็ลองผิดลองถูก กด <laughs> ยังไงก็ออกไม่ได้หมุนดึงโน่นนี่นั่น แล้ววิธีมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ เรากดตรงนี้นะครับ แล้วเอามือดันนะครับผม ดันตรงนี้ปึ๊บนะครับ ทีนี้เราก็เอาซิลิโคนเนี่ยที่เราซื้อมาเนี่ย วางตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ วางตรงนี้เลย ก็ ตรงด้ามเราก็กดนะครับ กดกดกด เห็นไหมครับซิลิโคนไอ้ตรงนี้มันก็จะขยับไปเรื่อยๆนะครับ จนมันแน่นนะครับ ทีนี้นะครับเราจะต้อง เอาออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะ เอาคัตเตอร์หรือว่าเลื่อยเนี่ย ตัดตรงนี้ออกนะครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูไปช้าๆพร้อมกันนะครับ คือเราต้องตัดตรงนี้ออกนะครับ เผื่อว่าซิลิโคนจะได้ออกมาแล้วเราจะได้กด ใช้งานนะครับผม ดูนะครับ ผมจะเอาออกได้ยังไงตอนนี้ <laughs> มันแน่นก็เหมือนเดิมครับ กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ แล้วก็ดันนะครับ เท่านั้นเองนะครับ ดันจนเราพอใจนะครับ มันก็จะออกได้นะครับผม อันนี้มันยังใหม่อยู่นะครับ ออกแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับวางไว้ก่อน มาดูกันว่าผมไม่เอาคัตเตอร์แล้วนะครับผมจะใช้เลื่อยนะครับเพื่อนๆใช้เลื่อยเลยนะครับตัดตรงนี้ ตัดออกเลยนะครับ ออกมาแล้วครับ เปื้อนเลย <laughs> สีดำนะครับผม นี่คือเนื้อซิลิโคนนะครับสีดำ นะครับ จับได้นะครับ มันก็เป็นประเภทกาวนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนี้เราก็ ใส่หัวจุกนะครับ อย่างนี้นะครับผม ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย แน่นแล้วนะครับ ครับดูวิธีต่อ เราจะเอาเข้าแบบเดิมนะครับเพื่อนๆ คือ เนี่ยดูอีกทีนะครับวิธีนะครับคือเราอยู่ อย่างเงี้ยมันดันไม่ไปนะครับเราจะต้องกดตรงนี้นะครับผม กดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปเลยนะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็ใช้ ตัวนี้วางตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆกดตรงนี้นะครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับปลายเขาก็จะดันไปจนแน่นนะครับ ดูว่าปฏิกิริยาในการกด แบบนี้นะครับ ครับกาวซิลิโคนก็จะเริ่มออกเห็นไหมครับสีดำๆออกไปแล้วนะครับผม ออกไปแล้วนะครับ นะครับผมปึ๊บ เดี๋ยวผมก็จะพา FC นะครับ ไปนะครับไปปะสังกะสีดู คือเราใช้บันไดหรือเก้าอี้นะครับ ปีนขึ้นแล้วก็หาจุดที่มันรั่ว นะครับแล้วก็ยิงเข้าไปในจุดที่คิดว่ามันรั่วนะครับที่เราทำตำหนิไว้นะครับ แล้วก็วิธีการเก็บรักษานะครับผม ปกตินะครับ หลายรุ่นนะครับมันจะมี ฝาปิดมาให้ด้วยตรงนี้แต่ตัวนี้มันไม่มีมาให้นะครับเดี๋ยวเราหาวัสดุ เพิ่มเติมนะครับผมหาวัสดุเพิ่มเติม มา เอายางเอาอะไรก็ได้ถุงยางมัดไว้ แล้ววิธีเก็บนะครับ ใช้ได้เป็นปีเลยนะครับไม่เสียหาย ก็คือเอาใส่ตู้เย็นไว้นะครับผม นะครับโอเคครับเพื่อนๆเรามาดูว่าผมนะครับจะพาไปดูว่าการปะ ตรงที่รั่วของสังกะสีหลังคาเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าไม่เคยทำนะครับไปดูด้วยกันครับ เพื่อนครับเพื่อนๆดูนะครับเราจะมาทดลองกันนะครับเป็นรูรั่วที่ มันรั่วด้านบน นะครับแต่จริงๆแล้วเราสามารถที่จะ ปะได้ทั้งรูด้านล่างนะครับ ดูนะครับ กดเข้าไปเลยครับ กดแบบนี้ครับเพื่อน คิดว่า ใช้มือก็ได้ นี่ครับ แล้ว อยู่แล้วครับ รูที่สองนะครับเพื่อน รูโบเลยครับ นะครับ ใช้ถุงมือก็ได้นะครับถุงพลาสติกก็ได้ นะครับอยู่ครับผม แต่ว่า เราไม่รู้ว่า ความคงทนมัน จะได้นานแค่ไหนนะครับ แต่เห็นเขาบอกว่ามันใช้ได้นะครับผมดูตรงแผลนะครับซูมดูเลยครับผม ดูนะครับ ผมก็หลงกด มันก็ออกมาอีก <laughs> เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็คงได้นานอยู่นะครับน่าจะได้เกิน2 ปีอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปปะกะละมัง ดูอีกทีนึงนะครับครับ อันนี้เป็นคู่ถังนะครับ คู่ถัง ตอนนี้มันล้นออกมาแล้ว ผมแนะนำให้ใช้ถุงมือนะครับหรือถุงพลาสติกก็ได้นะครับผม นะครับเนี่ย ติดแน่นอนครับผมไม่มีรั่วครับ นะครับ โอเคครับ ก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ครับเทคนิควิธีต่างๆส่วนตัวการที่เราที่ การแกะการถอดอะไรต่างๆนะครับ ก็ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ กดตรงนี้มันก็ถอดออกได้นะครับผม โอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ